มาแล้ว
ให้ใคร
คู่นี้อีกแล้ว
เฮ้ย น่ากลัวจังเลยซองแบบนี้ เฮ้ย อะไรล่ะ
มิวคิดอะเคยบอกเขาเนี่ย
ของคุณคือคู่ที่รู้ใจกันมากที่สุด เพราะฉะนั้นเราจะ
จะพาพวกคุณไปขึ้นสวรรค์
ไป
อ่านให้จบก่อน
ส่วนคนที่เหลือเตรียมพบกับความ
หวาดเสียวสุดสแวกได้เลย
เฮ้ย
พร้อมไหมคะพร้อมไหมกับกิจกรรมสุดสแวก
เรามายังมายัง
แค่พอดี
ไม่เอาเฮียกูไม่เล่นกูกลัว
ไม่ได้
ผมไม่หวังจริงไอ้ดีดๆสูงๆคล้ายๆโดดไปที่จำเนี่ยไม่เอา
เราปะล่ะ
นั่งช้าสวรรค์แอร์เย็นอะไป
คือเหมือนวูดดี้กับพี่ตั้งโอเนี่ยมาอ่านบอกว่าคู่ที่ชนะได้ไปขึ้นสวรรค์ ซึ่งมันก็น่าจะเป็นชิงช้าสวรรค์อยู่แล้วแหละอยู่ในสวนสนุกอะแล้วคู่ที่แพ้เนี่ยต้องไปอะไรนะลุ้นระทึกแบบสแวกสแวกแคสอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> คือผมมันเป็นคนที่กลัวความสูงอยู่แล้ว แล้วก็แบบต้องทำใจเวลาเล่นนะฮะตอนนั้นคือตอนนั้นคือใจแป้วแล้วแบบมันมีอะไรที่มันเสียวๆบ้างวะอะไรอย่างเงี้ย
มีความโชว์เกทับเหนื่อยไหมเวียนหัวด้วยเนาะเออลมเย็นข้างบนแรงเดียว
ชอบบรรยากาศมันนะแล้วมันแบบได้ใกล้ชิดเขาแล้วมัน มันฟินอ่ะ <laughs> ฟินมากเลย <laughs> ผมไม่กลัวนะแต่แต่เขาน่ะกลัวเขาหลับตาผมก็พยายามจับมือเขาจับมือเขาใจเย็นๆใจเย็นๆมันไม่มีอะไรมันแค่ภาพลวงตาแต่ผมก็มีมีมองหน้าเขาบ่อยๆอยากอยากอยากเห็นตอนถ้าเขาแบบเขาตกใจกลัวหน้าเขาจะเป็นยังไงมีมองหน้าเขาตลอดเลย <laughs> ก็น่ารัก
ก็โอเคค่ะบรรยากาศดีก็เหมือนแบบได้อยู่กันสองคนก็ได้คุยกันได้แบบได้คุยกันเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอ่าพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วเด้อไอหมาน้อย
หืม
ดีมากเลยนะคุณเขา
ไม่รู้อ่ะคบไปเรื่อยๆไม่ได้กำหนด ก็นานอ่ะแต่ไม่ได้ ไม่รู้ว่าคือ เราเราไม่ไม่ได้กำหนดว่า ว่ากี่วันกี่เดือนกี่ปี
ไม่ตลอดไปเหรอ
ก็ก็ตลอดตลอดไปไง
ตลอดไปจนตายไปเลย
ไม่ตายอ่ะตายคนเดียวดิ
เอาอะไรวะ ไม่ต้องเลย
โอ้
ไม่เอาไม่เอาไม่ต้องไม่เล่นด้วยแล้ว
ยไม่ใช่
no no no
ไม่คบกันไปตลอดเธออย่าตายดิ
ไม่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 
โอ้นั่นใช่ไหม
ไม่ไม่
ขอโทษครับ
ไม่เอาไม่รับ
รับรับหน่อยรับมาหน่อย
ฮะ
รับมาหน่อย
ไม่ พี่ถามเขาว่าผู้หญิงอะเนาะชอบถามอะไรติงตองอะคือแบบ <laughs> พี่ถามว่าเธอจะคบกับเราไปนานไหมตอนที่นั่งชิงช้าเขาก็บอกว่า ก็ไม่รู้ว่าไม่รู้ไม่ได้คิดไม่ได้คิดไว้ก็คือคบก็คบไปเรื่อยๆอะคบไปตลอดคือพี่ก็คุยกับเขาตรงๆอย่างที่พี่บอกอะนะว่าแบบเออเราอยากเราพี่ก็ยัง confirm พี่ก็ยังยืนยันความชัดเจนของพี่ว่าแบบ เราอยากมีครอบครัวเราอยากแบบเราอยากหยุดแล้วเราเหนื่อยกับการเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยเวลาเรารักใครมากๆอะ เราจะชอบกลัวเขา จะตายไปก่อนเรา
โอ้
จริงเหมือนเวลาเราแบบเรากลับบ้านเราไปเจอพ่อแม่อย่างเงี้ยพ่อแม่เราแก่แล้วเงี้ยเราก็ชอบแบบเราแม่งชอบคิดอ่ะชอบกังวลอ่ะแบบ แม่ง เราไม่อยากให้ถึงวันที่เขาตายจากเราอะไรอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยพูดแล้วแม่งจะร้องไห้
อ้าว
เราไม่
กูยังกูยังไม่ตาย
ไม่ไม่เราเป็นคนแบบ ผูกพันเราเป็นคนเซนซิทีฟ
เออ เรายังไม่ตายเรายังไม่ตาย
ถ้าเธอคบกับเราไปนานๆอ่ะเธอก็ต้องดูแลตัวเองแล้วเธอก็ต้องแบบ
ฟิลเลอร์จะแตกยังจะบีบอะไร
ฟิลเลอร์บ้าจมูกไม่ได้ทำ
อ๋อเหรอ
อ๋อพี่บอกว่า <laughs> พูดแล้วจะร้อง พี่บอกว่าเวลาที่พี่รักใครอ่ะเราอ่ะชอบเป็นคนคิดอ่ะชอบเป็นคนวิตกว่าแบบ เฮ้ยเราไม่อยากให้เขาตายไปจากเราเลยแล้วแบบอย่างวันเดี๋ยววันนี้เราเริ่มรู้สึกดีกับเขามากๆแล้วเรากลัวเขาเราก็บอกเขาว่าเธอห้ามตายก่อนเรานะเพราะว่าแบบ เราไม่อยาก เราไม่อยากให้เราไม่อยากเสียเธอไปเธอต้องแบบดูแลตัวเองดีๆนะอะไรอย่างเงี้ย
เขาเขาเขาจะร้องไห้เขาจะร้องไห้แล้วก็ เขาจะบีบจมูก อ่าบีบจมูกอย่างเงี้ย ผมก็เลยบอกว่าอย่าบีบแรงดิเดี๋ยวฟิลเลอร์จะแตกอ่าเขาก็ขำอ่าก็โอเคเปลี่ยนอารมณ์เขาไปถ้ายิ่งไปปลอบยิ่งร้องผมไม่ชอบให้เขาร้องไห้ ไม่ว่าจะดีใจหรือเสียใจก็ไม่ไม่ชอบเห็นน้ำตาของผู้หญิง
แค่สบตาของฉันแล้วเราจับมือไปด้วยกันหากใจว่ามันใช่ก็ไม่ต้องมีคำอธิบายจะเปิดใจให้เธอรู้ให้เธอมั่นใจว่า I love you ถึงเธอจะเป็นใคร ก็แค่เพียงเราเข้าใจกัน